ครับ อยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนบ้านแปงกับสภ.บ้านแปงนะครับ โตโยต้าไฮลักซ์รีโวนะครับสี่ประตูพรีรันเนอร์ครับ ทะเบียนหกห้าเจ็ดเก้านะครับหกห้าเจ็ดเก้าครับผม <laughs> นี่ครับน่าจะลงจากตรงนี้ไปนะครับนี่ครับ มีร่องรอยนะครับ เนี่ยร่องรอยครับผมเห็นร่องรอยลงไปเลยนะครับ โตโยต้าไฮลักซ์รีโวครับตอนนี้รถ ยกมาแล้วนะครับรถยก นะครับผม เดี๋ยวเราจะดูกันนะครับว่า เขาจะลากขึ้นยังไงนะครับ เจ็ดกอไก่หอนกฮูกนะครับ หกห้าเจ็ดเก้ากรุงเทพมหานครครับ ไฮลักซ์รีโว สี่ประตูพรีรันเนอร์ครับ อืมนี่ครับ โรงเรียนบ้านแปลงครับสภ.บ้านแปลงครับ นี่ครับผมสภ.บ้านแปลงนะครับ Traffic Police ฉุกเฉินนะครับตำรวจรถฉุกรถฉุกเฉินของตำรวจนะครับสภ.บ้านแปลงเหตุร้ายเหตุด่วนนะครับ หนึ่งโทรหนึ่งเก้าหนึ่งครับ Traffic Police ครับเห็นร่องรอยเลยครับนี่ครับชนต้น เสาปูนด้วยนะครับ เสาปูนของ โรงเรียนที่เขียนว่าโรงเรียนบ้านแปลงนะครับแล้วก็สภ.บ้านแปลงครับซึ่งสภ.บ้านแปลงจะอยู่ตรงข้ามเลยนะครับ นี่ครับสภ.บ้านแปลงครับ นี่นะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับเขาบอกว่าคนไม่เป็นไรเลยนะครับ เจ็ดกไก่ฮอนกฮูก หกห้าเจ็ดเก้าครับ กรุงเทพมหานครครับ รีโว สี่ประตูครับ ตัวพีรันเนอร์นะครับตัวยกสูงครับ ทีมงานกำลัง ทำการจะยกนะครับ ของคุณวุฒิยกรถยกครับ นี่ครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเขาจะยกขึ้นได้ยังไงนะครับ นะครับ นี่ครับผมคุณวุฒิรถยกนะครับ ตอนนี้กำลังเตรียม เพื่อติดกับแชสซีนะครับ เจ็ดกไก่หนกฮูก หกห้าเจ็ดเก้าครับ กรุงเทพมหานครนะครับเป็นรถพีรันเนอร์นะครับ รีโว รถเสียหายหนักครับ แต่ไม่ แต่บุคคลภายในไม่เป็นอันตรายมากครับไม่ไม่ถึงกับ มีบาดเจ็บเล็กน้อยครับ ตอนนี้ครับทีมงาน คุณวุฒิ รถยกครับ นี่นะครับ นี่เรามาดูกันนะครับเขาจะเอาขึ้นยังไงนะครับดูครับดูนะครับ แค่รถคันเดียวสามารถดึงขึ้นได้เลยนะครับ เหลือเชื่อจริงๆครับ อ่าครับผม คุณวุฒิ โอ้โหนะครับนี่ครับดูภายในครับ มี ของเด็กเล่นข้างในเลยนะครับ เละเทะครับผมนี่นะครับตั้งได้แล้วนะครับ เป็นพีรันเนอร์นะครับรีโวสี่ประตูครับ สภาพครับดูครับ เละเทะครับ พี่รีโวหรือวีโก้เนี่ยฮะ <laughs> รีโวนะฮะ อืม เหลือเชื่อนะพี่นะ คนบอกคนไม่เป็นไรเลยครับพี่โอ้โห
รถน้องเองอ่ะ
รถน้องพี่อ่ะโอ้นะฮะ อืม รีโวสี่ประตูนะครับ พรีรันเนอร์ครับตัวพรีรันเนอร์ครับ เป็นเรื่องเหลือเชื่อครับ ผมมาลดลงไปแล้วนะครับ
ใครเป็นไร
โอ้เหลือเชื่อนะพี่นะไม่มีใครเป็นไรเลยเขาบอกโหเลย โชคดีมากเลยพี่นะเนี่ยตรงนี้นะหลุดเนี่ยนะพอมาชนปุ้งลงมาเลยนะ
มาไง
อ๋อหลุดลงมาไงโอ้โห
สามรอบเลยนะเนี่ยครับ
ตรงนี้ฮะ
ไม่มันเลย
อ๋ออ๋ออ๋อนะคนขับ
ตรงนี้มันก็เคยลง
อ๋อเคยลงงี้ทีแล้วฮะ อืม นี่ครับผมคุณวุฒิรถยกครับ ดูครับ
วอนไปไหนวะ
ครับผมคุณวุฒิรถยกครับ เราให้ดูตั้งแต่พลิก จน ตั้งตัวนะครับตั้งเขาตั้งตัวขึ้นมาแล้วก็กำลังจะลากขึ้นไปนะครับดูนะครับ พี่ มีเขามีมากี่คนนะพี่เนี่ย
ไม่รู้พี่
อ่าอ่าฮะ ครับผม ดูนะครับ ใช้ลอกสลิงนะครับดูนะครับ คุณวุฒิรถยกครับ อืม จะคว่ำมาวันนี้อ๋อ
มีถังแก๊สไประเบิดอีก
โหมีแค่แก๊สเหรอพี่เนี่ย โหถังแก๊สนะถังแก๊สนะ มีถังแก๊สปิกนิกลูกนึงนะครับนี่ครับ
ตัวมันอยู่ไหนวะอยู่ที่โรงพัก
โอ้โหนะพี่นะ น่าน่ากลัวนะตอนลงโหคงตกใจนะดูเลย โอ้โหสุดยอดครับ รถ สลิงสามารถดึงขึ้นไปได้นะครับดูนะครับ ไม่ต้องใช้รถอะไรเอ่อแมคโครหรือว่ารถอะไรมาลากเลยนะครับดูครับ คุณวุฒิรถยกครับ แล้วก็ เขาจะ ใส่รถใหญ่ทีนึงนะครับ ครับผมโอ้เจ๊ คนไทยทำได้ครับ นะครับคุณวุฒิรถยกรถยกครับ นะครับเขาลากขึ้นไปสำเร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูตอนขึ้น จากรถไปอีกทีนึงนะครับ เหลือเชื่อนะครับ ว่า ว่าใช้สลิงสามารถยกรถจากตกไปประมาณเมตรหนึ่งนะครับ พลิกขึ้นแล้วก็สามารถดึงขึ้นไปได้ครับ อ๋อ ลอกใช้ลอกดึงนะครับนะครับผม นะครับ นะครับ ครับขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับขึ้นไปบนถนนเรียบร้อยแล้วครับ นี่นะครับ คุณวุฒิรถยกครับ อาจจะขึ้นไปรถยกคันนี้นะครับ อีกทีนึงนะครับ เพราะว่าสภาพนี้คงขับไปไม่ได้แล้วครับ พังแน่ๆครับหม้อน้ำหม้อเนิมกระจุยกระจายหมดแล้วครับ แต่ผู้โดยสารภายในและคนขับโชคดีมากครับไม่เป็นไรครับ แต่ตอนนี้ไม่ทราบว่าไปปฐมพยาบาลอยู่ตรงไหนไม่ทราบครับ อ๋อคิดว่าน่าเขาน่าจะเอารถคันเล็กลากไปเลยนะครับ น่าจะใช้ยกไปตรงระหว่างล้อนะครับ อืม นะครับผม ครับผม น่าจะใช้คันนี้ลากไปเลยนะครับแต่ใช้ยก ใช้ยกไปนะครับ เกิดอุบัติเหตุนะครับน่าจะเกิดประมาณ ห้าโมงกว่าๆนะครับ เราใช้เวลาไม่กี่นาทีนะครับยกยกรถขึ้นมานะครับ ฝีมือมากครับนี่เลยครับยกไปแล้วนะครับนี่ครับผม กำลังยกนะครับยกล้อขึ้นมาแล้วนะครับนี่ครับผม น่าจะใช้คันนี้ยกแล้วลากไปเลยนะครับดูนะครับ น่าจะใช้คันเล็กนี่ครับคันใหญ่ไม่ได้ใช้แล้วครับตอนนี้ครับ เพราะว่าล้อหลังยังใช้การได้อยู่ครับ นะครับ นี่ครับเดินทางแล้วครับนี่ครับผมคุณวุฒิรถยก ลากมาแล้วครับรถอุบัติเหตุครับ เดินทางไปแล้วครับ อืมนะครับ ตรวจสอบความเรียบร้อย นะครับ นะครับผม เหลือเชื่อครับ สูงประมาณหนึ่งเมตรครับ ตกลงไปคว่ำเลยนะครับ คว่ำกระจายครับชนปูนครับนี่ครับชนเสาปูนนะครับ โอเคครับ อี พี นี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ ไม่รู้อาจจะออกจากหมายเลขของรถ อุบัติเหตุก็ได้นะครับ นะครับผม ยังไงก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับของ ช่องสถานีมีหวยครับนะครับผม